นี่คือพวกผึ้งโพรง ได้ย้ายมาอยู่ ในต่อนะครับ กำลังเริ่มเข้าต่อครับนี่เกาะอยู่ปากต่ออยู่ และนี่ก็มีอยู่ สี่ต่อห้าต่อนะครับเนาะอันนี้อีกต่อหนึ่งครับอันนี้ก็อยู่เหมือนกันครับ นี่ครับบินเข้าหูอยู่ครับ นี่เป็นห้องผึ้งโพรงเนาะ แต่เราทำต่อแล้วก็มาล่าไว้มันก็เข้าคนเดียว ย้ายมาอยู่คนเดียวนะครับเนาะเราได้เอามันมาอยู่ครับอันนี้เป็นพนอผึ้งโพรงธรรมชาตินะครับ ถ้าเป็นที่เป็นเล่งแต่มันต้องมีนางพญา เอานางพญามาปล่อยเนาะ แล้วถึงจะมาอยู่แต่นี่เขามาอยู่ด้วย ตัวเองครับ นี่ครับ มดมีอยู่นี่ใกล้ๆกันสี่อันครับ โอ้นี่มดมายุ่งครับ น่าจะหนีละมดมายุ่ง นี่ครับนี่เนี่ยพงครับนี่ก็ยุ่งกันครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับอันนี้ก็อยู่เหมือนกันครับ มดนี่อยู่สี่โพรงเนาะ นี่เข้าละสาม โพรงที่สี่นี่น่าจะมีปัญหาละเพราะมดมายุ่งนะครับเนาะนี่ครับมดเข้าออกเข้าออกนี่ถือว่าใจบ่ได้นะครับเนาะ นี่ครับมดคันไฟครับตัวน้อยๆนี่ครับ ออกออกในหูนี่ครับ นี่นี่ถือว่าใจบ่ได้ละ ผึ้งอยู่นี่นี่น่าจะหนีหมดแล้วครับ ต้องดูแลบ่คือมีมด